พี่น้องไว้พุ่นนะ มันได้จามลายแตะ อืม เอาสิตักเขาขึ้นนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะหอยซ้ำรสของตีค่ะ ตีก็จะไปกินกับเอ่อส้มตำ ตำป่ายั่วๆจ้าตำป่าผักป่าของเฮาจ้าพี่น้องมาค่ะมากินข้าวนำตีจ้าแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะพี่น้องมากินคือเกาจ้ามื้อนี้มีตำปลาเนาะค่ะเนาะตำปลาใส่กุ้ง ใส่หอยแมงภู่กุ้ง หอยแมงภู่ แล้วก็จะมี หอยแข้ง หอยข้างเนาะค่ะตีตีนี่ แกะใส่น้ำค่ะลืมอันนึงพี่น้องเดี๋ยวไปเอาก่อน โอ้ยตัวจะได้กินลืมนั้นลืมนี่ จ้ะนี่ อัน หอยหวานจ้ะ เฮ็ดอันแกะเป็นเต็มถ้วยพี่น้องที่เก็บมาเมื่อวานนะจ๊ะแล้วก็อันยังเกาะเอามาเฮ็ดหอยหวานจ้ะ กินเลนไปนำว่าจะมากินสู้พี่น้องให้พี่น้องสู้พี่น้องกินนะจ๊ะ ก็เลยเหลือน้อยนึง เดี๋ยวหาแนว หาหันวิธีก่อนค่ะไม่แนวบ่เห็นกับเขาตีเนาะพี่น้องเนาะ บางห้านก่อน ได้กินง่ายบ่เนาะพี่น้องวะ ข้าจะจัดห่านอยู่หัน อย่าภาพความเด้อล่ะจ้ะ ความบ่อย่าความเด้ โอเคได้แล้วจ้ะได้แล้ว คุณแล้ว มาเด้อจ้ามาเด้อ คือส่งไกลจากของแถวบ้านนี้ ยับเขาพี่น้องยับเขายับเขามาจ้ะ คำตีค่ะ เข้าเซ้าค่ะพี่น้อง มันนี้เป็นยังเนาะค่ะมันนี้เสียเอาผักที่เฮาเก็บมามาสู่พี่น้องเฮากินผักนะคะ มันมีอีหยังแน่เนาะอันนี้ผัก ที่เอิ้นกระเทียมป่าจ้ะที่เอิ้นตามหนังสือเด้อจ้ะเด้อบางคนอาจจะเอิ้นกุ้ยช่ายเนาะค่ะเพราะว่ามันมีเอ่อลักษณะ กินของเขานะคะมันจะมีกลิ่นของกุ้ยช่ายกับของกระเทียมผสมกันอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้ออกกระเทียมหลายนะคะแต่ว่าออกไปทางกุยช่ายเนาะบางคนก็เอิ้นกุยช่ายเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตีเอิ้นตามหนังสือที่เพิ่นเขียนไว้เนาะจ้ะว่าเป็นกระเทียมป่าหรือกระเทียมสนามเพิ่นว่าเนาะจ้ะถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนาะนี่ ย่าเลดี้จ้ะ ย่าเดย่าเลดี้ลวกจ้ะพี่น้องนี่ตีลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็มีกะหล่ำ อันนี้นะฮักนะฮักพริกหยวกหวานจ้ะ สลัดคือเกาค่ะสลัด สลัด สลัดค่ะ แล้วก็จะมีอัน ผักกูดที่ตีเก็บมาวันนั้นยุมหนึ่งหน่อยๆจ้ะมาตำใส่เนาะแล้วก็จะมีหญ้าและเอ้ยไวเออร์วีดจ้ะมันเป็นหญ้าผักไวเออร์วีดพี่น้อง อืม ตัวจะได้กินพี่น้องว่ะ มาจ้ะมากินกันค่ะที่นี่บัดนี้หมดแล้วหมดแนว เหล่าแนวไรแล้วล่ะเนาะหมดแล้วล่ะค่ะอืมโชว์หมดทุกอย่างแล้วจ้ะมาพี่น้อง ลงไม้ลงมือกินกันเลยค่ะแซ่บๆยั่วๆน้ำกันจ้ะน้ำลายแตกจวดๆสัวตำปลาสัวใส่ขนมจีนจ้ะ ปลาอีดีด้วยค่ะมีแต่ของปลาเนาะ ใส่นมจีนด้วยพูดแล้ว พี่น้องไว้พูดนะ มันได้จามลายแตกอืม อืม อืม หัวลงไปค่ะ แซ่บ มันอยู่ในกระป๋องเลยค่ะ มันน่าเฮ็ดหอยเอียงพี่น้องหอย หอยเอียงเนาะหอยลายเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนจากหอยลายเป็นหอย แครงฝรั่ง อืม อืม พี่น้อง อืมต้นไวโอบีดเนี่ยค่ะ เอามาลวกแล้วก็มาตำเป็นตำปลาใส่แทนผักบุ้ง หน้ามันเฮาใส่แทนผักบุ้งมันเฮา แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องติบ่ได้ตัวเด้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ผักกูด กำลังสิออกจ้ะ แต่เพิ่นได้โพดหลายปานใดติก็เลยเพิ่นได้เก็บมาหลายค่ะเก็บเอาแค่พออยากกินซื่อๆเนาะ อืม อันนี้ต้นไม้เพิ่นหลายๆจ้ะ แต่ว่าตีก็บ่กล้าเก็บของเพิ่นมาหลายเนาะ เดี๋ยวมันสูญพันธุ์ บ่แม่นดอกจ้ะ เฮาเก็บเอาแต่พอที่เฮาจะกินเนาะค่ะ ไว้คนอื่นเพิ่นกินนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้อันนั้นถอนรากถอนโคนมันออกมาบ่เป็นหยังดอกจ้ะ มันมีหัวอยู่ อืม สิเป็นกุ้ยช่ายก็บ่เป็นกุ้ยช่ายสิเป็นกระเทียมก็บ่พอเป็นกระเทียมพอกระเทินนี่จ้ะ นี่ ผักพอกระเทินเนาะ สิเป็นอันใดก็บ่เป็นค่ะ แล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เราเลยค่ะอยากเอิ้นอิหยังก็เอิ้น แต่ว่าบ่แม่นหอมป่าจ้ะ บ่แม่นหอมป่าบ่มีกลิ่นหอมค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อจ้ะพี่น้องของทุกอย่างที่ติ๊กเก็บมาเนาะค่ะผักต่างๆของทุกอย่างที่ติ๊กเก็บมาติ๊กจัดการเรียบค่ะ บ่มีทางเอาถิ้มจ้ะ ถ้าใดที่เรามักเราจะเก็บได้แหน่อันใดที่เราบ่ค่อยมักเราจะเก็บเอาแค่พอ ซิมจ้ะ อือฮึ อืม ได้แล้วดีเลยค่ะ ถ้ามันมีดอกเอาดอกชุบแป้งทอดนะจ๊ะ เฮ็ดเทมปุระ แซ่บ ดอกเพิ่นค่ะ กินกับป่นก็แซ่บพี่น้องน้ำพริกป่น แซ่บหมด แต่ไวโอวีดที่พาพี่น้องไปเก็บไวโอวีดกำลังออกจ้ะ ให้พ่อใหญ่ซ่อมรถให้หมู่เลาแล้วก่อนเลารับจ้างซ่อมรถให้เขาอยู่จ้ะ อือฮึ อันนี้ที่แรกสิมาเฮ็ด อ่าใส่ ผัดไทย ยังบ่ได้ใส่หรอกค่ะ ไปกินส้มตำเนาะ ผักกูดอ่อนๆจ้ะ ติมักน้อยๆจ้ะผักกูดเนี่ย แต่ว่ายาวติบ่ค่อยมักแต่ว่ามันเหม็นเขียวนะคะติมักกินผักกูดน้อย มันกรอบดีจ้ะ แล้วแต่ความมักอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คนเราก็มักบ่คือกันจ้ะ มักไผมักมัน อืม ติดแซ่บติดฟินค่ะพี่น้อง มีความสุขหลาย บ่ได้กินตำส้มมาหลายมื้อแล้วค่ะ กินแต่อิหยังบุ กินแต่ข้าว โอ้ยเนาะ เจอมาพอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจการให้คลิปให้ติดด้วยจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาค่ะ บ๊ายบาย